พื้นที่รกร้างสีแดงช่วงเที่ยงวัน
พวกมันปล่อยฉันไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
จากที่บันทึกไว้บนคัมภีร์ต้องห้าม ศูนย์กลางของเสาวิญญาณน่าจะอยู่แถวนี้
ก็คงใช่ละฉันรู้สึกว่าสร้อยฉันอุ่นแปลกๆ
ผนึกเวทมนต์ดำที่สร้างจากเสาจะทำลายที่แห่งนี้จนหายไป หรืออาจจะพังโล่เอทานอลไปเลยก็ได้ พวกนักเวทมนต์ดำวางแผนมานานแล้ว เราต้องระมัดระวังกว่านี้ ระวัง
ฮะ
โธ่ หลบได้อีกแล้ว เร็วๆสิ ฉันง่วงแล้วนะ
เหยื่อส่งมอบถึงที่เลย เหยื่อทั้งหลาย เรามาเริ่มเกมล่ากันดีกว่า
เฮ้ย ถ้าเราอยู่นี่ต่อ มันจะแย่ลงเรื่อยๆ
ต้องหาโอกาสฝ่าดงและหนีออกไป
เราต้องแยกกันหนีจากที่นี่ แล้วค่อยหาโอกาสมารวมตัวอีกครั้ง
ฉันส่งเหยื่อไปให้แล้วนะ อย่าลืมที่สัญญาไว้ล่ะ
พวกมันปล่อยฉันไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอสร้อยร้อนขึ้นเรื่อยๆมันใกล้มากแล้วสินะ
กุญแจส่งตรงมาถึงที่เลย